นะครับระหว่าง
ห้าเจ็ด
รอยัลไหมไม่รู้รอยัลและเนโอนิต้าครับโดยที่รอยัลเริ่มก่อนครับ
เราแหลสัตว์
เจ้าอยู่สงคราม
แวน ไม่ฮิวเลย
ผู้เล่นด้านขวาเป็นผู้เล่นเมตา
ไปครับสกิลโซบัส
ผู้เล่นทางซ้ายผู้เล่นโกง
ชวนใหม่
ผู้เล่นสายโอครับ
สปีกินเจ็ดพัน
คุณมีทั้งห้าแล้วผมไม่มีตัวบล็อกนี่คุณไม่ตี
โอกับเมตามาเจอกันความสนุกเกิดขึ้น
วันนี้เจนกรกับน็อตเยสนะครับตกรอบไปนะครับ
ไม่ใช่เบิร์ดนะนาย นายตัวอะไร
เก่งเก่ง
คุณมีกระพริบร่องด้วยเหรอ
เก้าพันครับไป
อีกแล้วเหรอ การด
สิบสี่แวนที่เทค
ไม่เป็นไร
ถ้าติดทิกก็จบแล้วนะ
อะไร
ไม่การด
เช็ค ไม่ติด
ใช่เหรอ
อืม
ยัสโซสี่ห้าโอ้โห
ขออนุญาตรับดีนะ
เข้าไป
อะไรวะเนี่ย
ตัวไหนเท่าไหร่ฮะบีบี
สามหกแปด
เอาต่ำสุดสิ
เก้าสิบได้ไปเอ้ยขี้โอ้โห
สองพันไอ้บนอ่ะ อ่าพันหนึ่งพันหนึ่งได้
เปิดยังแต่ขี้
เปิดทางนี้เลยเหรอ
คุณเบาตี
เปิดสิบเปิดสิบ
โอ้โห
แต่ยังแต่ขี้เปิดติดแต่ขี้
อ่าบังคับบล็อกหกพัน
เพราะมันใส่เกสามสี่ใบเท่านั้นนะ
เฮ้ยไม่ใช่เจ็ดสามนั่นเจ็ดแปดใบ
เฮ้ยไอ้สัตว์ตก
สิบหกครับ
โอ้ให้เหรอ
อืมสงสัยต้องเอาฮิวไปทิ้งจริงด้วยแฮะ
อ่า
เอาแดมไหนก็ได้
เอ้าแล้วมันไม่ได้ให้เหรอ
เอาตีมาห้าเจ็ด
เอาเราเลยผ่าน
มาห้าเจมมา
เรีย
ข้างนี้ใช่ไหม
อืม
อยู่นี่อ๋อตัวห้าเจมอยู่นั่นไอ้ไปสิ
อีเสียดาย
เอาติเมทไง
จั่ว
ดิวิกเกอร์ฮิตหยิบสีเหลืองขึ้นมือหนึ่งใบ
ใส่ซีบีไหมดู
อัลติเมทก็ติดไปนั้นน่ะ
เคยเห็นพี่ใส่ไหมถามจริง
เออ ใช่ไม่ใส่
ยืมใจเต๋ามาแล้ว
อ้าว อ้าว
อะไรนะ
ไล่เลยนะ
อยู่ๆโดนพาดพิง
โซบัส
ใครคือเดาอ่ะ
ชวนใหม่
สองรับเปิดเบรก
ก็ไป
โควิดมานะครับ
อืม
สกิโต้สูงสุดหมื่นสามเท่ากันเลย เบรกด้วยสองใบ
อันนั้นเก้าพันใช่ไหมพี่
เก้าพันเลย
เก้าพันแวนผมไล่นะเมื่อกี้สี่สิบหกสิบเจ็ดครับ
ไม่การด
คิพลัง
อ่าเมื่อตีล
โอ้โ
โอ้โหย
งบีบี
ห
สิบเก้า
แล้วเมื่อตีบีบีบวกห้าพัน
หมื่นห้าด้วย
อืมไม่อ๋อ
แล้วก็มีเทคเมื่อเบรกด้วย
สื่อถามก็ได้ไม่เหรอ
ปล่อยเลย
ผ่าน
ไม่ได้ฮิวสักใบอะ
โอเคโอเค
กัดเกตก็ไม่ได้ด้วย
ฟังฟังเพลงของผมดีกว่า
ซีบีดไม่ได้
แล้วมาฟัง
ไม่เป็นไรแต่สอง
เธอหน้าโดนหมดด้วย
เดิมเดียวไอ้พี่
เรื่องขวาเรื่องหลัง
ตรงไหนเกมเลยแต่
ก็ต้องกักแดงไหมอ่ะ
หมื่น หมื่นสามหมื่น
ก็ต้องอย่างนั้น
โอ้ยเดินทำไมเนี่ย
หมื่นสาม เก้าพันยังไม่เอาไปด้วยที
อันนี้ไม่ใช่นะ
ตีสไลด์มาเลย
รู้รู้อันไหนที่ดีสุดบ้าง
โอเคมาลองเลย
ไม่ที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 ่กูตีเข้าสิไอ้สัตว์
โซบัส
ตีทุกตัว
ตัวแวน
อันนี้สองตัว
ตัวแวนเออข้างบน
ไม่เป็นไรไม่ถึง
โอเค
จิ้มบอลตี เมื่อตีก่อน จั่วระเบิดในสั้นหนึ่งใบ
ไปเล่นน้ำมันไปแข่งระดับอำเภอ
ทุกใบเหรอหนึ่งใบหนึ่งใบไม่ได้โกงขนาดนั้นถ้าโกงขนาดนั้นป่านนี้คนก็เล่นไซโต้หมดละ
จะป้อนอะไรเหรอ
ทำไมไซโต้ที่เป็น
คอ
ตัวระจักรเนี่ย
อุ้ยพี่ทีม
อ่ะปล่อยปล่อยให้มึงแสดงสบายใจเลย
สไตล์
โอดตายพอดีฉัน
อะไร
อ่า
พีเดธรรมดา เอ้ยมือเท่าไหร่พี่ผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ธรรมดา ธรรมดา
ของผมปะ
สกิลครับดิดมือ
ไม่โดนระเบิดอยู่ดี
จริงเหรอ
โดนระเบิดอยู่ดี
ไม่โดน
โดนแต่จะพื้นอะไรข้ามมา
ไม่ใช่เป็ดอีกแล้ว
ก็ไม่มีความต่างมาก
คอเกตสองถ้ามีเทคเวฟ
ไอ้ที่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดแล้วแปด
จะได้จั่วหนึ่ง
ติดน้ำเน้นที่หมายเลย ถ้าไรทีชนะ
อืม
ใช่
เออใช่มันเถอะ
เขาทำไม่ระดับนี้เหรอ
ติดติดติดใจอย่างนี้วะ
ลืมแปลกไงคุณลืมแปลกไงเพราะผมไม่ได้ลงอยู่แล้วไอ้เหี้ยคอหมด
ใช่ผมบอกเลย
เอออันนี้แหละ
ไอ้ที่ไปชนะเลยใส่ชนะเข้าจบยัง
เฮ้ยดีขึ้นเลย
อืม
แพ้ไหม
ใครบอกว่าจะมีน้ำเหมือนใส่ครับเลย
อุ้ย โอ้โหแบบนี้
แล้วเขาเตอร์
ไม่มาแล้ว
สกิลครับ ชาร์จ ยิงแดมตัวเอง
มาแล้ว
กูไม่มีอ่ะ
ยังยังอยู่ในแฮก
ไม่ต้องไม่เล่นละ
ลงคนเดียวครับลงคนเดียวครับลงคนเดียวครับ
คามอน
อะไรฝนตกอ่ะ
บอกเขาบอกเขาเอาพี่ยังขึ้นเลยมั้ง
สิบสามตรงนี้นะเอาตัวตรงนี้
ฮะไม่ไม่ไม่
กาด
เจ้าของร้านนี่แกชอบไป
ใช่เหรอ
อ่ายี่สิบเอ็ดสกิลครับ
แกเปิดหมวกอ้าปากเลย
มือเวฟนะ
พี่เน็ต
บ้านหนึ่ง
แล้วมีฝนตกท่าน
สุไลมาน
ผ้าทิ้งไหมรับฝนเต็มๆเลย
ไหนอะหมวกใครอะหมวกก้อน
ห้ามแฝงห้ามเปิด
ผมไปมอบไว้เมื่อกี้
แล้วก็ไม่ได้เรียนไปแล้วห้ามกัน
บอกราชาได้เลย
หมวกไหน
มาก็สวยสิครับ
ยี่สิบเอ็ด
ได้สักขันหนึ่งไหม
เดี๋ยวนะ แวนตีต่อแล้วเรียตีต่อได้อีกสองสามรอบ
ของก้อนของก้อน
ไม่ไม่ถ้าสเปซมีตัวคอวางอยู่แล้วเปิดเบิร์ด
เออต้องวัดฮิวแล้วแหละ
จะได้นี่พอดี
เมื่อสเปซมีตัวคอวางอยู่
ร้อยเลยมีบาสเล่น
โอ้โกงไงวะ
อ่าสิบเก้ายี่สิบสามครับ สกิล
อ๋อ
ดิดมือเหมือนเดิม
ทีวีการเกมใช่ทีวีการเกมแค่ของทีวีการเกม
ขอ
ไอ้เหี้ยกูจั่วทำไมวะ
โอ้โห
กูจั่วทำไมวะ
กูเล่นทำไม
อันนี้
ว่าแปดห้าเปอร์เซ็นต์
สามหมื่นเจ็ด
น่าเล่นนะครับคนมา
อ๋อเดี๋ยวจะหลุดเบฟแค่สามพันแหละ
เมื่อไหร่
น่าสนใจ
เดี๋ยวผมจะอัพแปดเซิร์ฟครับ
ไอ้นั้นเท่าไหร่นะ
เฮ้ยนี่จะเอาแล้วมันไม่ขึ้นอีกเหรอวะ
อันนี้สิบเอ็ดเดี๋ยว
ไม่บอสหน้าบอกนายแข่ง
อ๋อไม่เบฟแค่เก้าพัน
อ่าลบสี่พอดี เดี๋ยวจ่ายสาม
ลืมไป
คือวัดเช็คไปแล้วตอนนั้น
อยากเล่นแบบไหนละ
ไปต่อไปหมื่นห้า
ใช่ใช่ครับพี่เพราะเดี๋ยวมันจะมือมันจะหลุดเบฟถ้าผมเช็ค
โอ้โห
ขึ้นไปเลย
หนึ่งสาม
เดี๋ยวนี้ชิวสามหมื่นห้ามันจะเป็นเท่าไหร่แล้ววะ
เป็นไดเออสองไดแล้วพี่
คุณใส่มือ
อ่ะสองได้ไหม
มันใจมากเลย
เฮ้ยคิวขอข้าก็ขอห้าพัน
เหลือตัว
หมดมือสไตล์ไม่ได้ด้วย
ขอด้วย ผ่านครับผ่านผ่าน
เข้าไป
ไปใต้กองเถอะลูก
เฮ้ยคุณโกงยังเลยครับทำไม
ยูทิกเกอร์
พอได้สองใบอะครับ
นี่คุณรอดงั้นเหรอ
บังคับเราเลยยิงไหน
รอดแต่ว่าสไตล์ไม่ได้เลยนะ
แล้วก็ขุดหนึ่งใบระเบิด
ผมใส่ยิงแดมตัวเองได้เหรอระเบิดตัวไหน
อืม
ข้ามมา
ค่อนข้างมีในการที่ไปด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
อะ
ยืนไลท์
แปด
สกิลห้ามตีแล้วที่เหลือได้ฟอง
โหได้พอดี
แต่ว่ามือหมด
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรอยู่ดีใช่ไหม
แล้วก็อยู่เฉยๆใช่ไหม
อืม
ทำไมไม่แตกไว้ล่ะครับ
เอาไว้
ทำไมไม่แต่ตัวนี้อะครับทำไมเหรอ
แล้วมันบ้างไปดูไม่ ไป
เจนเบรกไม่ถึงด้วย
ชาร์จเจ็ด
ไม่ก็ไปไหนครับขอดูด้วย
โจ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
แฟลช
โอ้ยพี่
ออนเรียไม่ถึงสองปีด้วย
ก็ได้แค่การเตรียมผม
ใช่
ตายไหมครับ
เช็ค
แล้วว่าเช็ค
คุณ
เอาตีเลย
เช็คสี่ได้แล้วก็คลิก
ไม่จริงนะ
สี่ใบ
แต่
ก็สามได้ก็ได้ดีกว่าสามได้ที่มันคลิก
ใช้เทคมาแล้วเสร็จนี่เลยครับโอ้คุณจัง
เออคือรู้เธออือ
ความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ
ไม่ได้
อันนี้เทคฐานใช่ไหม
มวยมนุษย
ใช่ใช่
บอกไม่ดีบอกไม่ดี
ชาติคืออะไรเนี่ย
อ่ะแค่นั้นใช่ไหมแล้วกูไปต่อ
ชาชาชาพี่
ชาชาชา
แต่ตอนนั้น
ท่านจะชาติเหรอ
นี่ยังไม่ได้ตีได้หนึ่งครั้ง
นี่เป็นเฟรย่าครับ
ลดสามพันแล้วก็ไม่ได้เวท
เดี๋ยวนะเรียกรูมเกตไม่เกินเท่าไหร่แล้ววะ
ป้องกันสองเกม
ลดเลยสามพัน
สองหมด
แล้วเหลือแค่ยี่ห้าแล้วก็นี่
ได้หมด
สามารถ
สามพัน
เนี่ยเหรอได้หมดทุกตัว
เบิร์ดได้
รูมอะไรก็ได้อันนี้หมื่นพันก็ได้
แค่มีมือ
อ๋อหลังจาก
ระเบิดไม่ระเบิด
แต่หลังจากได้
อ่าแล้วก็ตัวสไตล์อ่ะ
พี่อย่าแพ้ผมด้วย
ไม่กูบอก
มันอยู่ในดอกหมดเลยเห็นไหม
ยังไม่เจนสี่นะ
แบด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 
อืม
โอ้กว่าจะไม่ได้
เดี๋ยวตอนตีก็ทำอีกรอบอ่ะ ไม่ต้องตัดอ่ะ
เล่น
ได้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 
เดี๋ยวเอารีบายขึ้นทำไมไม่วางทับเตียงก็ได้ครับ
โม่โมยโมยหมดเลย
โอ้โห
ใส่สปีดอะไร
อุ้ยพูดขึ้นมือเลย
ไม่เรียกก่อนเลย
จังไม่มีหรอครับพี่
เยอะมาก
มันนิ่งๆอีกแล้วพี่
น่าจะเยอะอยู่หรือเปล่า
ต้องตีแวนเท่านั้นด้วย
ก็นิ่งๆแล้วโอ้
ว่าเตียงมาก่อนครับ
เอามือโจมตีเฉย
โอ้
ก็กลัวไอ้เบรดโม่เจ็ดแล้วฟื้นมาห้าร้อย
ลงครับลงไหมครับ
อ่ะ
ไม่ใช่เจ็ดหรือหก
ตีอะไรพี่
ตีเรีย คือยืดไปเลยแบบไม่มีเหตุผลแล้วอะ
ผมจริงนะครับ
ได้ครับโอ้ยนะครับ
ปกติเคาน์เตอร์ได้
รุมรุม
ไม่ปวดไม่ปวด
โอ้แล้ว
เวลาเปิดไงครับ
จากการอะ
ไปก่อน
ตีการแล้วกัน
สวัสดีครับ
เมื่อการไปนี้โจมตีสามารถจ่ายให้คอสอ่ะถูกแล้ว
ท่านสมาชิก ชมรมคนชอบ
ตีอะไรก็ได้ ตีเรีย
ตีเรีย
ครับ
ตีการ์ด
ใจเย็นดิครับ
เอาเหี้ย
ผมขอเกมก่อนครับ
โอ้โห
ผมขอ
พี่ต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้คุณ
หยาบและ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมือผมจะเพิ่ม
โอ้โอ้
งานหยาบแล้ว
อาจจะไตไม่ได้
หน้าคุณยู่เลย
ใช่เหรอใช่เหรอ
อืม
แหน่หรือเปล่า
มา
ผมต้องลดมือให้ไตได้ก่อน
แปะได้แหละแล้วดู
อุ้ย
ถ้าพี่โจเอ้ยถ้าพี่เช็คไม่ได้ฮิวก็คือตายแน่นอนแล้ว
มือตั้งแต่เพลง หลวงหลวงหลวงแลตะบนมือเติบไป
อ่ะ ก็เดี๋ยวเช็คยูโชว์ไป
สองใบ
ไม่ยากสำหรับคุณเองที่สองใบยังทำมาแล้ว
กลับ กลับไปปั๊มทองที่ผมต้องหาระเบิดในชั้น
พูดถูก
แบบนี้ดีกว่า
จัดการกุหลาบไหม
พีจีไปเลยพีจีข้าง
อีบรานี่ตัว
แล้วก็
ตัวเปลี่ยน
สปีด
ผมจีการ์ดเพิ่มไป
อืม
เอาวันอื่น
บางบาส
อ๋อ เพื่อติดเจนเบรกเพิ่ม
ปีเดฟเธอหน้า
ไม่ไม่ผมจะลดมือ ผมจะเอาอันนี้ไต
ตีเรีย
พูดเองว่าจะเคยยากเหรอครับงั้นตัวห้าเจนมาก็ห้ามตี
อ่า เข้า ตีแบบพี่
ต่อย
ไม่กล้าว่ะ
สักเดม
ซาสเต
ไม่จบไป
เฮ้ย
โชว์เลย
จบเทิร์นโซบลาได้ใบเดียวขึ้นมือ
ตีเข้า ก็รู้ว่ามีไงแล้วคราวนี้ก็ลงเลยไงยากอะไร
จั่ว อันนี้มือเบียร์ก็ไตฟรี
ฟาร์มทำไม
อืม
เฮ้ย
คาเลน
ก็ปีเดฟแหละ
กูถูกแต่กูไม่มีบัตรก็มี สกิลครับโซบัส
เพื่อ
ไม่แวนตีพี่ก็ปล่อยแล้ว
เพื่อความสนุกของกูไง
เดี๋ยวผมจะมีบาสสองบาสเลย
อุ้ย โบโบ
โซชาร์จไงเดมยิงเดมตัวเอง
โซเชียลไหนเด็บด้วย
โบโบ
ตีถ้าจะบล็อกต้องบล็อกลงมาสองตัว
บาสหนึ่งไง จากนี่
คิสซี่
ไอ้สไตล์อาติมาวะอัพคุง
อันนี้วิญญาณกาสิ
เราต้องเรียกเป้ายัง
แชร์ทั้งหมดวิญญาณก็ได้อะไรจ้ะ
แล้วก็น้องพยายามตีครับตีไปนะ
เอาเลย
ขอฮิวติ๊กเกอร์ลงไปบูทโจมตี
เขาเหรอ อ้าว
แล้วใช้อาติมาได้ไงเรา
จะไม่ได้เลย
เออ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็ยี่สิบครับ ขอสองใบ
ก็เอาตอนยังทำได้
อันนี้สิบสี่สิบแปดสกิล
เอาเลยไหมครับ
ต้องเรียก
ตีมา
ทำอะไรไหมครับ
ตายเถอะ
อือ
ฮิวติ๊กเกอร์จะเป็นติ๊กเกอร์
รอยันรอยัน
เดี๋ยวโชว์ลูกกองทำแล้ว.